คลิปนี้ไม่ดราม่านะคะ เพราะว่าทุกฝ่ายรักแล้วก็หวังดีกับน้องคอปเตอร์จริงๆค่ะ
คุณย่าน้องคอปเตอร์เคลื่อนไหวแบบนี้ทำเอาแฟนคลับ เอฟ ซี แห่คอมเมนต์รัวๆค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะทำไมถึงเรียกว่าแห่คอมเมนต์รัวๆนะคะ ซึ่งทางคุณย่าเองนะคะก็คือเพิ่งลงโพสต์ไปค่ะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ความคิดเห็นก็มากกว่า เจ็ดสิบแปดสิบ รายการค่ะโอ้โหเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับคุณย่าน้องคอปเตอร์นะคะ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องนั้นเนาะเราก็ขออนุญาตเท้าความนิดนึงนะคะสำหรับคุณย่าน้องคอปเตอร์นะคะช่วงนี้คุณย่าเองนะคะ ก็อยู่ที่บ้านเนาะไม่ได้อยู่กับน้องที่วงศิลปินภูไทยที่คำม่วงนะคะ คุณย่าเองก็ได้ทำขายของนะคะ ไปตลาดแต่เช้าๆเราก็จะได้เห็นคุณย่านะคะออกมาไลฟ์สดอยู่แล้วก็มีไลฟ์ขายเสื้อนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าคุณย่าเองก็ทำงานทุกวันทุกวันนะคะ แล้วก็น้องคอปเตอร์เองก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะซ้อมรำนะคะ แล้วก็เรียนไปด้วยนะคะ อยู่กับปู่วีระพงษ์วงศิลป์ที่กาฬสินธุ์ค่ะ ค่ะ แล้วทีนี้คุณย่าน้องคอปเตอร์นะคะ ไม่ว่าจะกระดิกตัวทำอะไรนะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ ก็จ้องที่จะ อ่ะ จอบดูคุณย่าอ่ะคุณย่าจอบดูคุณย่านะคะ ว่าเวลาคุณย่าโพสต์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไปกระทบน้องไหมอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความเป็นห่วงเนาะแฟนคลับ เอฟ ซี ก็เป็นห่วงนะคะ บางครั้งเวลาโพสต์ออกไปโดยที่คุณย่านะคะ ก็ อยู่อยู่เฉพาะคุณย่านะคะ ไม่ได้ไม่ได้อยู่กับน้อง ไม่ได้อยู่กับอะไรก็โพสต์คิดถึงเป็นปกติธรรมดานะคะ แล้วก็โพสต์ภาพ เก่าๆนะคะ แล้วก็โพสต์ผลงานของน้องคอปเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้เห็นคุณย่าโพสต์บ่อยมาก แต่ทีนี้ ล่าสุดนะคะ ทางด้านคุณย่าเองก็ออกมาโพสต์ถึงอาการป่วยของน้องคอปเตอร์นะคะ ซึ่งน้องคอปเตอร์ไม่สบายเนาะจากที่เราเห็นเมื่อวานนะคะ ก็ไม่สบายแต่คุณปู่วีนะคะ ก็ได้พาไปหาหมอแล้วแหละ แต่ว่าด้วยความที่ไข้ก็ยังไม่ลดเนาะไข้ก็ยังตัวร้อนๆอยู่ แล้วก็ คุณย่าเองก็ด้วยความเป็นห่วงหลานค่ะ ความเป็นห่วงหลานนะคะแล้วก็เลยออกมาโพสต์ผ่านเพจนะคะญาติน้องคอปเตอร์แฟนเพจค่ะ โพสต์บอกว่าบักล่ากับตัวฮ้อนบ่ลดรถกับบ่มียามจังซีมาศูนย์แท้จำไว้เด้อกูสิบ่กลับมาทุกอีก อ่าถ้าเป็นภาษาเอาเราอ่านภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจความหมายเนาะก็ประมาณว่าน้องคอปเตอร์เนี่ย เป็นไข้นะคะ ตัวก็ตัวร้อนนะคะไข้ยังไม่ลดแล้วก็ไม่มีรถนะคะ ตอนแบบว่าจำเป็นเร่งด่วนชั่วโมงเร่งด่วนอย่างเงี้ยไม่มีรถไปหาน้องคอปเตอร์นะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าจะจำไว้เลย จะไม่กลับมาทุกอีกนั่นคือจะทำงานทุกอย่างทำทุกอย่างเพื่อให้มีเงิน แล้วก็ จะมีทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเอง อันนี้อันนี้ในความหมายที่เราแปลจากคำภาษาอีสานเนาะมาเป็นภาษาไทย ก็คือเหมือนเรานี่แหละบางทีเราแบบเออศูนย์ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะก็อยากแบบว่าก็คือบ่มีคือเขาจังซี่นะคะกสิบ่กลับมาทุกอีกก็คือว่ากสิมีไปหน้าจังซี่นะคะ ก็จะหาซื้อหาเงินใช้แล้วก็ค่อยหาเงินซื้ออย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ในความหมายที่สาวสีเข้าใจนะคะอ่าแล้วก็ทีนี้ทำไมแฟนคลับถึงแห่คอมเมนต์รัวๆค่ะ บางคนก็ไม่ทราบเนาะว่าคุณย่านะคะ อยู่ทางบ้านที่ขอนแก่นก็เลยได้มีการบอกว่าอ่า น้องเป็นอะไรรีบพาน้องไปหาหมอนะ ก็มีอ่าแต่คนที่ทราบว่าตอนนี้น้องอยู่ที่บ้านพักศิลปินภูไทยนะคะ ก็ก็หลายคนค่ะ เพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามก็จะทราบว่าน้องนะคะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านพักศิลปินภูไทยได้เห็นคลิปที่ทางด้านพระวีรพงษ์วงศิลป์นะคะ ได้ลงไว้อยู่ค่ะ ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์สักนิดนึงค่อยมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นหลากหลายนะคะค่ะท่านนี้บอกคนอื่นที่อยู่ข้างเคียงได้จ้าขอความช่วยเหลือนำเพิ่นอ่ะก็คือว่าพี่น้องรอบๆบ้านนี่บอแล้วก็มีทางด้านแฟนคลับบอกให้โทรหนึ่งหกหกเก้าฟรีครับยายโอ้ก็คือเป็นรถอ่าของทางโรงพยาบาลนะคะอันนี้ก็มีแฟนคลับมาตอบค่ะบอกว่าย่าน่าจะหมายถึงไม่มีรถไปหาหลานที่คำม่วงค่ะอืมค่ะ แล้วก็รถรับจ้างแถวนั้นมีบ่จ้าย่า เอายาพาราเม็ดให้หลานกินเลยจ้ายาน้ำน้องโตแล้วยาไม่ได้ผลเท่าไหร่และพยายามอาบน้ำให้น้องบ่อยๆเดี๋ยวก็หายอืม แล้วก็ท่านนี้บอกย่าไปอยู่กับหลานก่อนดีไหมคะพาน้องไปเจาะเลือดดูจะได้รู้ว่าน้องเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่าน้องกำลังระบาดไหนจะโควิด อีกเป็นห่วงจังเลยค่ะย่า สู้ๆเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้มีคนดูแลน้องอยู่อ่า นี่ก็คือหลายท่านหลายคนก็เข้ามาทั้งสอบถามแล้วก็แนะนำนะคะกับคุณย่านะคะ นี่ย่าไปหาน้องแล้วก็กลับอุดรตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะอ๋อแฟนคลับก็เข้ามาตอบอยู่ว่าเอาคือบอมีรถย่าอยู่ไสจ้านะคะย่าไปหาน้องแล้วก็กลับอุดรตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะอืมใช่เหรอคะคนที่สำนักงานอยู่เยอะปู่ไม่อยู่หรือคือโพสแบบนั้น อืมคือตอนนี้คุณย่าไม่ได้อยู่กับน้องย่าน่าจะหมายถึงไม่มีรถไปหาน้องที่กาฬสินธุ์ไหมคะใช่ค่ะก็ประมาณนั้นค่ะก็ด้วยความเป็นห่วงเนาะก็อยากไปหาหลานค่ะ ใช่โพสให้มีประเด็นอีกแล้วเมื่อคืนปู่ไลปู่ไลจะพาไปหาหมออยู่พ่อน้องไปไหนล่ะไม่พาย่ามาอยู่กับหลานล่ะโพสอะไรนะจ๊ะคิดดีๆ ช่วยเหลือตัวเองก่อนค่ะยายคนอยู่ใกล้ก็คงไม่ปล่อยให้เป็นอะไรมากหรอกค่ะใจเย็นๆค่ะย่าช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่มาแรงมากต้องคอยระวังนะคะหายไวๆค่ะ ท่านนี้มาบอกว่า เอฟ ซี เขาเอื้อมละยาย เอา บ่มีภัยเขาเอื้อมดอกจ้าเขาเข้าใจความห่วงใยกันอันนี้ใช่อันนี้เห็นด้วยนะคะคุณย่าใจเย็นๆค่ะคนที่บ้านพักเยอะแยะต้องมีคนช่วยแหละอย่าโพสอะไรแบบนี้มันคิดไปต่างๆนานาพาให้บักล่าเกิดดราม่า อืมค่ะก็มีหลายคนก็มองมองในมุมอีกมุมนึงเนาะเรียกได้ว่ามันมีมันมีในหลายๆคนที่อาจจะไม่เข้าใจในในโมเมนต์ของคุณย่าที่คุณย่าโพสเนาะแต่ทางด้านแอดมินนะคะแอดมินเองมองว่าคุณย่าเองก็คือโพสแบบนี้คืออยากไปหาหลานแหละจริงอยู่ว่าหลานอยู่ทางนู้นนะมีคนดูแลแต่เราอะรักของเราเราอยากไปทุกคนพอพอนึกออกไหมคะถ้าเป็นอย่างเป็นลูกเป็นหลานเราหรือว่าคนที่เราเลี้ยงมาเนี่ยเขาป่วยไม่สบายรู้อยู่ว่าตอนนี้ถึงมือหมอแล้วแต่เราก็ยังอยากที่จะไปโรงพยาบาลอยู่ดีใช่ไหมคะเพื่อไปให้กำลังใจเพื่อไปดูแลนะคะเพื่อไปเห็นหน้าเพื่อให้เขาเห็นหน้าอันนี้มันคือกำลังใจแล้วก็เราเองนะคะที่ในฐานะที่เราเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี นะมุมมองของเราเองก็เข้าใจคุณย่านะแต่ก็เข้าใจในมุมที่แฟนคลับ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงเนาะเกรงว่าคุณย่าโพสต์แบบนี้ดราม่าจะเกิดอีกหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นอะไรจะมีกระแสตีกลับมาแบบไหนเงี้ยเขาก็แอบเป็นห่วงนะคะซึ่งอันนี้มุมมองของ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงก็เข้าใจนะคะที่บอกว่าโพสต์แบบนี้เดี๋ยวมีดราม่าอีกหรอกแต่คุณย่าเองนะคะคือโพสต์ไปด้วยความเป็นห่วงหลานล่ะเออไม่รู้ล่ะโพสต์ไปนี่ก็คือไม่ได้เจตนา ไม่ไม่ได้ไม่ได้เจตนาร้ายอย่างแน่นอนเจตนาดีเจตนาที่อยากจะไปหาหลานแน่นอนนะคะแล้วก็คุณย่าเองนะคะก็ได้โพสต์ค่ะต่อมาจากโพสต์นี้ก็เรียกได้ว่าถือว่าเป็นโพสต์ปกติได้ไหมเพราะคุณย่าเองก็โพสต์อยู่บ่อยๆเนาะเรื่องขายผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะล่าสุดคุณย่าเองก็ โพสต์นะคะบอกว่ารู้สึกเศร้าขายเสื้อค่ะอุดหนุนเสื้อตัวละสองร้อยบาทพอได้ค่าน้ำมันไปหาหลานค่ะสั่งได้นะคะแม่ๆตามกำลังอยากจะไปดูหลานขอคน support อืมค่ะอันนี้ก็เป็นโพสต์ต่อมาคือใดๆแล้วก็คุณย่าเองนะคะก็เพียงแค่อยากจะไปหาน้องคอปเตอร์เนาะค่ะแล้วก็ใครที่อยากจะอุดหนุนนะคะเสื้อของคุณย่าค่ะก็ทักเข้าไปได้เลยค่ะที่เพจของคุณย่าน้องคอปเตอร์แฟนเพจนะคะทุกคนคะจริงอยู่ว่าเขาก็จะมองว่าอ่ะเงินไม่มีเลยเหรอทำไมไม่มีเงินคือเขามีนะคะเงินเนี่ยทุกคนต้องมีอยู่แล้วล่ะคุณย่าเองก็มีในเมื่อน้องคอปเตอร์นะคะก็ได้มาลัยอะไรก็หลายๆอย่างค่าใช้จ่ายจิปาถะเนาะคุณย่าเองก็ต้องหาอีกทางหนึ่งของคุณย่านะคะแล้วที่คุณย่าออกมาโพสต์แบบนี้ก็ด้วยความเป็นห่วงในโพสต์แรกนะคะโพสต์ต่อมาอ่ะพอเราแบบว่าเริ่มแบบ ที่อยากจะไปหาหลานแบบจริงจังเริ่มดึงความเป็นห่วงกลับมาต้องหาเงินก่อนอ่ะก็ออกมาโพสต์ขายเสื้อนะคะฉะนั้นแล้วทุกคนอย่าไปคิดอะไรมากสำหรับโพสต์นี้นะคะถ้าในมุมมองของเราเรามองว่าคุณย่าเองก็ห่วงหลานเหมือนที่เราห่วงลูกห่วงหลานเรานั่นแหละรู้อยู่ว่าไม่สบายอยู่มือถึงมือหมอก็ตามเราก็ยังอยากจะไปเยี่ยมอยู่ดีแต่ขนาดคนป่วยที่อยู่โรงพยาบาลเรายังไปเยี่ยมนะคะอันนี้อันนี้ในมุมของคุณย่านะคะแล้วก็ทางด้านมุมของ เอฟ ซี อันนี้ก็ไม่ว่ากันค่ะเพราะว่า เอฟ ซี เองก็เป็นห่วงนะคะกลัวดราม่าจะมาตกที่น้องตกที่ย่าตกที่อะไรต่างๆนานานะคะที่จะเกิดขึ้นกลัวผลมันตามมาเป็นในเชิงดราม่าค่ะก็เข้าใจเนาะค่ะ อ่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องคอปเตอร์ด้วยละกันให้หายป่วยไวๆนะคะแล้วก็ขอให้คุณย่านะคะได้ไปหาน้องคอปเตอร์โดยเร็วค่ะใครแล้วใครที่อยากจะอุดหนุนนะคะเสื้อของคุณย่าตัวละสองร้อยบาทก็ทักเข้าที่เพจคุณย่าได้เลยนะคะคุณย่าเองก็ใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวก็ได้ไปหาน้องคอปเตอร์ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะค่ะและสำหรับโพสต์นี้นะคะคุณย่าเองนะตอนที่แอดมินอ่านยังไม่ได้ลบโพสต์นะคะแต่ถ้าที่แอดมินได้ลงคลิปไปแล้วคุณย่าได้ลบโพสต์ไปแล้วก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะต้องขอขอโทษคุณย่าด้วยนะคะค่ะอันนี้ขอโทษไว้ล่วงหน้าแล้วกันเนาะแต่ว่าตอนนี้คุณย่าเองก็ยังไม่ได้ลบค่ะเพราะว่าคุณย่าก็คือด้วยความเป็นห่วงหลานนะคะที่โพสต์ไปแบบนั้นไม่ได้เจตนาอื่นเลยค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ